ในที่สุดคุณแม่มือใหม่อย่างเราก็ค้นพบสิ่งนี้ค่ะ ไอเทมเด็ดที่คุณแม่ควรต้องมีตัวช่วยในการเลี้ยงลูกให้ง่ายขึ้น นี่เลยค่ะ Royal Smart Swing High Chair เก้าอี้เปลไกวอัจฉริยะ 2 in 1 จาก Rocking Kids ตอบโจทย์ที่สุดแล้วค่ะ ปัญหาของแต้วคือแต้วต้องตัวติดกับเฟยอินตลอดเวลา balance ชีวิตยากมากค่ะ เป็นกังวลทุกอย่างเลย ไม่กล้าห่างลูกไปไหนด้วย มีความสุขนะคะ แต่บอกเลยว่าเหนื่อยมากค่ะ ลองผิดลองถูกมาก็เยอะนะคะ จนได้มาค้นพบเก้าอี้อัจฉริยะตัวนี้ บอกเลยว่าดีจนต้องบอกต่อเลยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนวัตกรรมเขาล้ำมากค่ะแม่แม่ขาเป็นเปลไกวอัตโนมัติที่สามารถเชื่อมต่อบลูทูธแล้วก็ USB ได้ ควบคุมการใช้งานผ่านสมาร์ทโฟนไปอีก สะดวกสบายคุณแม่แถมลูกน้อยยังอารมณ์ดีอีกด้วยค่ะ และความพิเศษอีกอย่างหนึ่งคือเขาสามารถปรับเป็นเก้าอี้ทานข้าวได้ด้วย เรียกได้ว่าซื้อครั้งเดียวคุ้ม ใช้งานแบบยาวๆ ตั้งแต่แรกเกิดถึงน้ำหนัก 25 กิโลกรัมกันเลยทีเดียวค่ะ เห็นไหมคะว่าแม่ๆอย่างเราๆมีเวลาเป็นส่วนตัวมากขึ้น แถมน้องเฟยอินก็มีพัฒนาการที่ดีมากๆขึ้นอีกด้วย อยากแนะนำแม่ๆมากเลยค่ะ เพราะว่ามันตอบโจทย์คุณแม่ยุคใหม่แบบเราๆมากเลยค่ะ ที่สำคัญสินค้าได้มาตรฐานและปลอดภัย แต่ไว้ใจที่ Rocking Kids เท่านั้นค่ะ